Five, four, three, two, one.
แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังจะได้ตัวคาวินฟิลลิปมาร่วมทีมเป็นนักเตะรายใหม่รายที่สามต่อจากจูเลียน อัลวาเรสและเออร์ลิงเบลฮาแลนด์สองกองหน้าแสนดุเดือดเนื่องจากเป๊ปกวาดิโอลาต้องการได้กองกลางมาเสียบแทนแฟร์นันดินโญที่กำลังจะอำลาสโมสรหลังลงบู๊แข้งนาน เก้า ปี และกลับไปทำการค้าแข้งกับแอตเลติโกพาราเนนเซ่ทีมในเมืองกาแฟบ้านเกิดอีกรอบกระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา มีการระบุว่าดาวเตะทีมชาติอังกฤษทีมยุงทองจะได้เข้ารับการตรวจร่างกายกับเรือใบสีฟ้าอีกครั้งในวันศุกร์นี้ หลังจากสองสโมสรตกลงค่าตัวของเขาเรียบร้อยในราคาประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ แบ่งเป็นค่าตัว สี่สิบสอง ล้านปอนด์และโบนัสอีก สาม ล้านปอนด์ ด้วยเหตุนี้จึงคาดว่าคาวินฟิลลิปจะมีส่วนร่วมเดินทางไปลงเล่นในช่วงปรีซีซั่นนี้กับสโมสรใหม่อย่างแน่นอน พร้อมทั้งนี้ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ลงทุนเสริมทัพในซัมเมอร์นี้รวม หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ และหลังจากทีมเงินถังของเมืองผู้ดี อัลวาเรสและฮาแลนด์เข้ามาในราคา สิบสี่ ล้านปอนด์และ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ อย่างไรก็ดีค่ะ เรือใบสีฟ้าใกล้ปล่อยกาเบรียลเชซุสกองหน้าทีมชาติบราซิลให้กลับอาร์เซนอลในราคา สี่สิบห้า ล้านปอนด์ ขณะที่ราฮิมสเตอร์ลิงตัวรุกทีมชาติอังกฤษเป็นอีกรายที่จะโดนโละออกจากเอติฮัดสเตเดียม